สหรัฐครับ tag team กับโปแลนด์จัดตั้งฐานทัพนะครับเพื่อยันอำนาจของรัสเซียวันนี้อาจารย์โตวิเคราะห์ครับ ช่วง Law and Order ครับวันนี้มารู้จักว่าธุรกิจกับการบังคับคดีนั้นสำคัญอย่างไรครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ official ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายอย่าลืมปรึกษาเราสิตามัน Law and Consult Alliance ครับ สหรัฐครับ กำลังดำเนินนโยบายนะครับ ทางการเมืองในยุโรปอย่างเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ หัวข้อในวันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของการที่สหรัฐนั้น นะครับพยายามแก้เกมทางการเมืองในยุโรปครับ หลังจากที่เยอรมันนั้นไม่ยอมตัดสายสัมพันธ์กับรัสเซีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในเรื่องท่อก๊าซ Nord Stream 2 ที่จะขึ้นบก ทางตอนเหนือของเยอรมันที่เมืองไกส์วาวครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดครับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาครับไมค์ปอมเปโอครับ Secretary of State ของสหรัฐอเมริกาครับ ได้ดำเนินนโยบาย Anti China Anti รัสเซียอย่างต่อเนื่องครับ โดยไปเยือนยุโรปตะวันออกอย่างสาธารณรัฐเช็กครับสโลเวเนีย และก็ออสเตรีย ที่เป็นเช่นนี้ครับเพราะว่ายุโรปตะวันออกนั้นถือเป็นพื้นที่ สำคัญเป็นพื้นที่กันชนระหว่างสองมหาอำนาจใหญ่ก็คือยุโรปตะวันตกอย่างสหภาพยุโรป ซึ่งมีศูนย์กลาง ของอำนาจอยู่แถบเยอรมันฝรั่งเศสนะครับ สำนักงานใหญ่ EU ก็อยู่ที่บรัสเซลส์นะครับเบลเยียมนั่นเอง ก็เป็นการสร้างแนวกันชนครับ ซึ่งการเยือนทั้ง3ประเทศนั้นจบลงด้วยประเทศที่4ก็คือการเยือนประเทศโปแลนด์ ในช่วงที่มีการเฉลิมฉลองการที่โปแลนด์สามารถต่อต้านการปฏิวัติบอลเชวิกได้สำเร็จครับในปี 1920 ซึ่งตอนนั้นลัทธิคอมมิวนิสต์ของรัสเซียนั้นแพร่กระจายเข้ามาทั่วยุโรปและโปแลนด์ก็เป็นพื้นที่สำคัญที่ช่วยต่อต้านการปฏิวัติคอมมิวนิสต์นะครับ ในช่วงนั้นครับแต่อย่างไรก็ตามครับตอนหลังโปแลนด์เองก็ตกไปอยู่ใน อิทธิพลนะครับของลัทธิแบบคอมมิวนิสต์ในที่สุดนะครับ ไมค์ปอมเปโอครับได้บรรลุข้อตกลงกับ นะครับ อันเซชบาวซักนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของโปแลนด์ครับ โดยได้เซ็นข้อตกลงครับที่เรียกว่า US Poland Enhances Defense Cooperation Agreement นะครับ EDCA ครับข้อตกลงนี้น่าสนใจนะครับ โดยข้อตกลงนั้นมีเนื้อหาหนึ่งก็คือว่าให้สหรัฐสามารถมา rotation หมุนเวียนทหารประจำการในโปแลนด์ได้ในเบื้องต้นครับ 1,000 คนด้วยกันครับ แล้วก็ดำเนินการตั้งศูนย์บัญชาการตั้งฐานทัพ Headquarter ของการบัญชาการทางการทหารในโปแลนด์ได้นะครับแล้วก็มีการสร้าง infrastructure ทางการทหารพวกถนนพวกสะพานพวกนี้ได้และจะเพิ่มกำลังการหมุนเวียนทางการทหารของสหรัฐในโปแลนด์ไปจนถึง 4,500 นายครับ โดยข้อตกลงในขั้นต่อไปนั้นจะมีการจัดตั้งหน่วย VCOP ครับที่เมืองพอสนันในโปแลนด์นะครับแล้วก็ถือว่าถ้าจัดตั้งหน่วย VCOP ได้นี่นะครับก็ถือว่าเป็น East Front ครับเป็นแนวรบด้านตะวันออกของพื้นที่ ในข้อตกลงป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นั่นเอง นะครับโดยมีการกำหนดตัวบุคคลนะครับก็คือนายจอห์นโคลาเชสกี้นะครับว่าจะเป็นหัวหน้าหน่วย VCOP เท่านั้นยังไม่พอครับในข้อตกลง EDCA US Poland Enhances Defense Cooperation Agreement นะครับ มีการกำหนดไว้ว่าในอนาคตนั้นสหรัฐสามารถเพิ่มกำลังการทหารได้ถึง 20,000 นายด้วยกัน นอกจากนี้ครับในข้อตกลงดังกล่าวยังขยายไปถึงการที่โปแลนด์จะมีความมั่นคงทางพลังงานมากขึ้นครับ โดยสหรัฐได้ตกลงจะไปสร้าง infrastructure โครงสร้างพื้นฐานในเรื่องพลังงานครับ โดยการทำโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ให้โปแลนด์ซึ่งก็เป็นที่น่าสงสัยว่าจะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ให้โปแลนด์หรือไม่ครับ ถ้าเรามาวิเคราะห์ต่อนะครับว่าทำไมผลประโยชน์ระหว่างสหรัฐกับโปแลนด์นั้นลงตัวครับ ผู้เล่นคนต่อมาที่ต้องวิเคราะห์เลยก็คือเยอรมนีครับ เยอรมนีนั้นพึ่งพาก๊าซจากรัสเซียเป็นจำนวนมากครับ ท่อก๊าซนั้นผ่านมาทางเบลารุสครับซึ่งเป็นเขตอิทธิพลของรัสเซียเข้ามาตรงกลางเยอรมนีเลย นะครับมีท่อก๊าซนอร์ดสตรีม1ครับที่ขึ้นฝั่งที่เมืองรอสต็อก แล้วก็ท่อก๊าซนอร์ดสตรีม2ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ที่เมืองไกรส์วาลครับ เหตุนี้ครับเยอรมันไม่อาจดิ้นหลุดจากการพึ่งพาพลังงานของรัสเซียได้นั่นเองแล้วสหรัฐอเมริกาก็ไม่สามารถให้ความช่วยเหลือเยอรมันเยอรมันก็ต้องเอาตัวรอด ก็ทำให้สหรัฐไม่พอใจครับแล้วสหรัฐนั้นก็ประท้วงไปยังรัฐบาลเดนมาร์กไม่ให้มีการสร้างท่อก๊าซนอร์ดสตรีม2นั่นเอง ในขณะที่โปแลนด์ครับลึกๆแล้วก็มีความไม่ชอบใจเยอรมนีและโปแลนด์มีความมุ่งมั่นปรารถนาจะขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นในเรื่องอุตสาหกรรมในเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจในยุโรปแทนที่เยอรมนีครับโปแลนด์นั้นเคยพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่2แบบ สายฟ้าแลบจากการบุกของฮิตเลอร์แล้วก็ในช่วงที่สหรัฐนั้นมีการประท้วงนะครับมีการต่อต้านไม่ให้สร้างท่อก๊าซนอร์ดสตรีม 2 โปแลนด์นั้นเอาด้วยแล้วก็โปแลนด์บอกว่าจะดีใจเป็นอย่างยิ่งถ้าท่อก๊าซนอร์ดสตรีม 2 นั้น ไม่สำเร็จครับซึ่งที่ผ่านมาโปแลนด์เองครับอีกด้านหนึ่งในอดีตในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาโปแลนด์นั้นเป็นประเทศที่ต้องคำสาปเป็นประเทศที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของทั้งเยอรมันแล้วก็อีกฟากหนึ่งก็คือรัสเซียครับ ในฟากของรัสเซียครับอย่างที่เคยเรียนให้ทราบว่ารัสเซียนั้นดินแดนของรัสเซียนั้นเป็นพื้นที่ราบขนาดใหญ่ถูกบุกได้ง่ายครับ นโยบายของรัสเซียนะครับก็คือการขยาย buffer state ออกไปให้ได้มากที่สุดครับซึ่งทุกวันนี้การช่วงชิงดินแดน buffer state นั้นก่อนที่จะมาถึงโปแลนด์นั้นรัสเซียได้วางกำลังไว้ในยูเครนเป็นที่เรียบร้อยก็คือการยึดไครเมีย นะครับการสนับสนุนรัฐบาลลูคาเชนโกในเบลารุสครับแล้วก็การวางหมากเมืองคารินินกาดในแถบบอลติก3ประเทศลิทัวเนียลัตเวียและก็เอสโตเนีย ซึ่งทั้ง3แนวรบนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในเบลารุสและในคาลินินกาดนั้นมันเป็นพรมแดนกันชนของโปแลนด์และโปแลนด์ก็กลัวการคุกคามจากรัสเซีย ดังนั้นครับเมื่อโปแลนด์นั้นถูกบีบจากทั้งเยอรมนีในอดีตซึ่งโปแลนด์ก็ไม่ค่อยชอบเยอรมนีอยู่ลึกๆนะครับแล้วก็ถูกบีบจากอำนาจจากจักรวรรดิรัสเซียนะครับในบอลติกในเบลารุสในยูเครนแล้วโปแลนด์ก็ไม่มีทางเลือกครับโปแลนด์ก็ต้องดึงอำนาจภายนอกนะครับอย่างสหรัฐอเมริกาเข้ามาคานอำนาจแล้วในแนวรบนะครับในแนวกันชนกับรัสเซียในแถบบอลติกเบลารุสยูเครนนั้นทุกวันนี้ครับโปแลนด์ถือว่าเป็นที่ตั้งกระบอกเสียงสำคัญในการสนับสนุนพวกชาตินิยมในทั้ง3จุดนี้5ประเทศนะครับเพื่อต่อต้านรัฐบาลที่มาจากอิทธิพลของรัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับความวุ่นวายในเวลานี้ในประเทศเบลารุสนั้นส่วนหนึ่งมาจากการยุยงปลุกปั่นจากโปแลนด์สนับสนุนกระบวนการชาตินิยมต่อต้านรัฐบาลที่หนุนหลังโดยปูตินก็คือรัฐบาลลูคาเชนโกครับในขณะที่ยูเครนก็เสียดินแดนไครเมียและโดเนตให้กับรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยรัสเซียเองก็ยังปวดหัวอย่างยิ่งครับในเรื่องทะเลบอลติกและรอบนี้ครับการวางหมากของไมค์ปอมเปโอถ้ามองแบบเป็นกลาง การจับมือกับโปแลนด์และอาจพัฒนาไปถึงขั้นการมีฐานทัพซึ่งสามารถเพิ่มกำลังพลได้ถึง 20,000 คนนั้นถือว่าสหรัฐอเมริกาวางหมากได้ดีนะครับแทรกเข้าไปเพราะว่าที่ผ่านมาสหรัฐนั้นไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปในยุโรปได้มากนักเนื่องจากเยอรมนีนั้นต้องพึ่งพิงพลังงานก๊าซจากรัสเซียนั่นเองครับ สำหรับท่านที่เรียน Trade in Crisis นะครับรีบสมัครมาตอนนี้ครับท่านต้องรู้สถานการณ์ก่อนนะครับ ส่วนใหญ่เวลาคอร์สจะขายดีต้องขายดีตอนที่สถานการณ์มันเกิดแล้วซึ่งท่านก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไร นะครับสมัครมาเรียนกันได้ครับ add ไลน์ไปที่ KS185202 KS185202 ติดต่อคุณขวัญครับราคาคอร์ส 4,000 บาทท่านที่มีเงินน้อยกว่า 4,000 บาทท่านเสียค่าสมัครตามกำลังครับท่านที่ไม่มีเงินอยากเรียนหนังสืออยากมีความรู้ผมเคยเป็นครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยมาก่อนตอนนี้ออกมาประกอบอาชีพอิสระอย่างไรก็มีจิตวิญญาณความเป็นครูแต่ก็เรียนไปตรงๆก็ต้องทุกวันนี้ไม่มีเงินเดือนนะครับก็ต้องทำมาหากินไปด้วยมีเสบียงติดตัวไปด้วยนั่นเองครับสมัครกันมาได้ครับ Trade in Crisis คอร์สนี้มีประโยชน์แน่นอนครับแล้วก็มีประโยชน์ไปตลอดชีวิตเพราะว่าการที่เราเรียนหนังสือหรือทำอะไรเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดครับมันไม่ใช่แค่ตัวความรู้ครับ การที่เราจะได้จากคอร์สนี้ก็คือเราได้ methodology ครับเราได้วิธีคิดครับในการมองในการประเมินสถานการณ์และผมจะดีใจเป็นอย่างยิ่งครับถ้าท่านดูมันหลายๆรอบแล้วท่านสามารถนำไปใช้ประเมินสถานการณ์ด้วยตัวท่านเองได้ นะครับนั่นจะเป็นประโยชน์กับท่านไปตลอดชีวิตช่วงต่อไปพบกับ Law and Order ครับ ช่วง Law and Order ครับวันนี้มารู้จักการบังคับคดีครับการบังคับคดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ครับเพราะว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเกี่ยวกับคดีแพ่ง นะครับซึ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์ของท่านนะครับบางท่านฟ้องคดีชนะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ ศาลฎีกา นะครับเขามีคำพูดคำหนึ่งในวงการกฎหมายในทางความเป็นจริงก็คือว่าชนะได้กระดาษนั่นเองการบังคับคดีครับจึงมีส่วนสำคัญไม่ว่าจะเป็นการบังคับคดีในคดีแพ่งปกตินะครับการเข้าไปนะครับในคดีล้มละลายนะครับรวมถึงการฟื้นฟูกิจการด้วยมันเกี่ยวพันในแง่ข้อเท็จจริงว่าเจ้าหนี้นั้นเนี่ยจะได้รับประโยชน์กลับคืนมาเป็นตัวเงินจริงๆหรือไม่ นะครับเพราะในงานดำเนินธุรกิจในการดำเนิน กิจกรรม ในทางกฎหมายแพ่งนั้นนะครับต้องยอมรับว่าการมีเงินสดนะครับกลับเข้ามาในกระบวนการทำธุรกิจนั้นเป็นสิ่งสำคัญครับซึ่งการบังคับคดีเนี่ยนะครับการเข้าไปขอเฉลี่ยทรัพย์มีกระบวนการยุ่งยากซับซ้อนมากมายนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับประโยชน์กลับมาจริงๆและสามารถทำให้ธุรกิจของท่านนั้น ดำเนินต่อไปได้นั่นเองครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราตัวอ่อนได้ใหม่ครับในโอกาสถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ